หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงหรือวกส.หลักสูตรอันดับหนึ่งด้านการเกษตรของประเทศไทยที่จัดขึ้นโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับมูลนิธิเกษตราธิการและสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำในภาคการเกษตรให้สามารถขับเคลื่อนการเกษตรไทยไปสู่การเป็นผู้นำในด้านการเกษตรและอาหารระดับนานาชาติด้วยวิทยาการเกษตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ภายใต้หลักการตลาดนำการผลิตและเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกิดความสมดุลมั่นคงและยั่งยืนแก่ภาคเกษตรของประเทศไทยคุณภพศักดิ์ ปานสีทองประธานบริษัท อากริไซไบโอเทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัดหนึ่งในผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรวกส.ที่ได้นำองค์ความรู้ไปต่อยอดในโครงการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ของทุเรียนด้วยปุ๋ยคีเลตทางใบร่วมกับปุ๋ย NPK ทางดินภายใต้การสนับสนุนทุนวิจัยจาก ARDA ที่สามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้มากขึ้นกว่าเดิม 30% และช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
ตอนนี้เป็นบริษัทผลิตปุ๋ยน้ำชื่อบริษัทอากีไซไบโอเทคโนโลยีเป็นปุ๋ยที่เน้นนวัตกรรมที่ให้ดูดซึมทางใบ หลักสูตรวกสรวมคนที่มีความรู้ในวงการเกษตรเข้ามาทั้งหมด มันก็เกิดการเชื่อมโยงความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกันเรายังมีสวกเข้ามาร่วมอีก ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้ทุนพร้อมกับเน้นการวิจัยทางด้านการเกษตร การวิจัยการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ โดยเฉพาะทุเรียนค่าเฉลี่ยของการปลูกทุเรียนไทยเนี่ยผลผลิตต่อไร่มันตกประมาณตัน4เป้าประสงค์ของงานวิจัยเนี่ยนะฮะก็คือจะเพิ่มผลผลิตต่อไร่ของทุเรียนไทยให้มาอยู่ที่ 3-4 ตันต่อไร่ โดยการใช้ปุ๋ยคีเลตทางใบ ร่วมกับปุ๋ย NPK ทางดิน เรามีขอบข่ายงานวิจัยที่กว้างขึ้น แล้วก็สามารถนำไปขยายผลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกำลังผลิตทางการเกษตร รายได้เกษตรกรเนี่ยจะเพิ่มมา 2-3 เท่าทันที คิดว่าเป็นโครงการที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศและกับเกษตรกรต่อไปภายใต้การดูแลของสวกครับ
และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของผู้เข้าอบรมหลักสูตรวกส.ที่ใช้โอกาสในการสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนงานวิจัยการเกษตรให้สามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ของทุเรียนซึ่งมีแนวโน้มว่าจะช่วยให้เกษตรกรเพิ่มผลผลิตทุเรียนได้มาก 3-4 ตันต่อไร่และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น 2-3 เท่าซึ่งจะสามารถสร้างมูลค่าและส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยในอนาคต